ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินเข้าไปหา SUV พลังงานไฟฟ้าที่ให้ความรู้สึกทันสมัยใช้งานได้จริง และดูพรีเมียมเกินคาดสำหรับรถในระดับเดียวกันนั่นคือ MG ZS EV รุ่นปี 2026 รถคันนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ว่าการเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องแลกกับความสะดวกสบายสมรรถนะหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการก้าวเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างมั่นใจแต่ยังคงต้องการความอเนกประสงค์แบบ SUV รูปลักษณ์ภายนอกของ ZS EV ดูเรียบหรูและมีความมั่นใจตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าปิดแบบรถไฟฟ้าช่วยสื่อถึงตัวตนแห่งพลังงานสะอาดไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่าง เวลากลางวันช่วยเพิ่มความล้ำสมัย เส้นสายตัวถังที่โค้งมน และองค์ประกอบด้านอากาศพลศาสตร์ ไม่ได้มีไว้แค่ความสวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความนิ่งในการขับขี่ที่ความเร็ว สูงเมื่อติดตั้งบนล้ออัลลอยดีไซน์ทันสมัย ZS EV จึงดูโดดเด่น โดยไม่ดูดุดันเกินไปเหมาะกับผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกโปร่งสบาย และเน้นการใช้งานจริงแผงคอนโซลออกแบบให้เข้าใจง่ายแม้ผู้ที่ไม่เคยใช้รถไฟฟ้ามาก่อนก็สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วหน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาดใหญ่ทำหน้าที่ควบคุมระบบนำทางความบันเทิงการตั้งค่ารถ และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญเช่นความเร็วระดับแบตเตอรี่ และระยะทางที่เหลือได้อย่างชัดเจนวัสดุภายในที่นุ่มขึ้นแสงไฟสร้างบรรยากาศ และเบาะนั่งที่ออกแบบมาอย่างดีช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้กับห้องโดยสาร ขุมพลังของ MG ZS EV รุ่นปี 2026 มาจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดทันทีตั้งแต่ออกตัวทำให้การเร่งแซงในเมืองเป็นไปอย่างลื่นไหล และเงียบสงบการส่งกำลังเป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่กระชากเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเมื่อขับบนทางหลวงรถให้ความมั่นคง และมีพละกำลังเพียงพอสำหรับการแซงอย่างปลอดภัยพร้อมการขับขี่ที่ผ่อนคลาย ตลอดเส้นทาง เรื่องแบตเตอรี่ถือเป็นหัวใจสำคัญของรถไฟฟ้าและ ZS EV ก็ทำได้ดีในจุดนี้โดยในแต่ละตลาด จะมีความจุแบตเตอรี่แตกต่างกันแต่โดยรวมให้ระยะทางวิ่งที่เพียงพอต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานรับส่งครอบครัวหรือทริปสั้นๆ ในวันหยุดระบบชาร์จรองรับทั้งการชาร์จที่บ้านและการชาร์จเร็วแบบ DC ซึ่งช่วยลดเวลารอคอยได้อย่างมากนอกจากนี้ระบบชาร์จพลังงานกลับจากการเบรก ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานในสภาพการจราจรที่ต้องหยุดบ่อย ประสบการณ์การขับขี่ของ ZS EV ถูกปรับจูนมาเพื่อความสบายเป็นหลักระบบช่วงล่างช่วยดูดซับแรงกระแทกจากถนน ได้ดีทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างนุ่มนวลพวงมาลัย มีน้ำหนักเบาควบคุมง่ายเหมาะกับการจอดรถหรือเลี้ยวในพื้นที่แคบโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับลักษณะการตอบสนองของรถให้เหมาะกับการใช้งานไม่ว่าจะเน้นความประหยัดหรือความคล่องตัว ด้านความปลอดภัย MG ZS EV รุ่นปี 2026 ให้ความสำคัญอย่างมากมาพร้อมระบบความปลอดภัยพื้นฐานครบครันเช่นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบควบคุมเสถียรภาพและระบบป้องกันล้อหมุนฟรีรวมถึงเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และการจอดรถในชีวิตประจำวัน ในด้านการใช้งานจริง ZS EV สามารถรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายสำหรับ 5 คนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นของใช้ประจำวันหรือกระเป๋าเดินทางสำหรับทริปสั้นๆ โครงสร้างพื้นรถแบบเรียบตามสไตล์รถไฟฟ้าช่วยเพิ่มพื้นที่วางขาให้ผู้โดยสารตอนหลัง และยังมีช่องเก็บของตามจุดต่างๆ ภายในห้องโดยสารที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย สิ่งที่ทำให้ MG ZS EV รุ่นปี 2026 โดดเด่นอย่างแท้จริงคือความคุ้มค่าโดยรวมรถคันนี้ผสานความประหยัดจากพลังงานไฟฟ้าเทคโนโลยีที่ทันสมัยระบบความปลอดภัยที่ครบครัน และประสบการณ์การขับขี่ที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวแม้จะไม่เน้นความแรงสุดขั้วหรือความหรูหราระดับแบรนด์พรีเมียมแต่ก็ตอบโจทย์ผู้ใช้จำนวนมากที่ต้องการรถไฟฟ้าที่เชื่อถือได้และใช้งานได้จริง ท่ามกลางตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่เติบโตอย่างรวดเร็ว MG ZS EV รุ่นปี 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่สมดุลและน่าสนใจเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นใช้รถไฟฟ้าอย่างมั่นใจด้วยความลงตัวระหว่างความสะดวกสบายเทคโนโลยีและการใช้งานในชีวิตประจำวันทำให้การขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้ากลายเป็นเรื่องง่ายสนุกและเข้าถึงได้จริง